โอเค สัปดาห์นี้ก็เป็นสัปดาห์ที่ สาม แล้วสำหรับการเก็บเงินในกิจกรรมที่ต้องไปทำ heist ให้ได้ครบ ยี่สิบ ล้านล้าน ซึ่งณตอนนี้ผ่านมา สอง สัปดาห์เราก็เก็บได้เป็นจำนวน เก้า ล้านล้านแล้ว ซึ่งเกือบจะครึ่งทาง แล้วก็เขาบอก deadline มานะ ก็คือวันที่ สี่ ธันวาคมนี้นั่นเองก็เลยประมาณ สอง สัปดาห์ไม่ถึงด้วยซ้ำซึ่งน่าเป็นห่วงนิดๆนะ เพราะว่ามันมันจะถึงไหมเนี่ย แต่ถ้าจะถึงนี่ก็แบบน่าจะฉิวเฉียดน่าดู ในสัปดาห์นี้ก็จะเป็น heist ที่หลายคนน่าจะเคยเห็นกันน่าจะเป็น Heist Lester นะ Heist แรกสุดในเกมก็จะมีโบนัสแล้วก็หลายอย่างเลย แต่อย่างก่อนอื่นเนี่ยก็มาดูของรางวัลที่เขาเปิดเผยในสัปดาห์นี้นะ ก็จะเป็นชุดไอหน่วยสวาทในเกมนะมันเรียกว่านูสซึ่งเท่มากๆเลยนะ มันแบบเต็มชุดเลยมีหมวกมีอะไร วิธีปลดล็อกก็ต้องไปทำไอกิจกรรม ยี่สิบ ล้านล้านนั้นให้เสร็จอะต้องช่วยๆกันนะ แต่สิ่งที่ได้เลยในสัปดาห์นี้ถ้าเราทำไอ challenge เสร็จนะนั่นก็คือจะเป็นเสื้อชื่อว่า Pacific Standard Sweater วิธีการได้มาเนี่ยก็คือไปทำ Heist Finale ของ Heist อะไรก็ได้ ณตอนนี้ในเกมจะมีอยู่ สี่ Heist นะที่เป็น Heist แบบ Official จริงๆอ่ะก็ไปทำ Finale ให้เสร็จก็จะได้ไอเสื้อนี้มาแล้วก็ได้เงิน หนึ่งแสน ในเกมด้วย แล้วก็ยังไม่หมดนะ อันนี้แปลกนิดนึง สัปดาห์นี้ Rockstar ให้โบนัสเงินฟรี สองแสนห้าหมื่น ถ้าเราไปทำภารกิจที่ชื่อว่า Cluckin' Bell Farm Raid หรือผมจะเรียกว่า Heist ไก่ทอดทั้งๆที่มันก็ไม่ใช่ Heist อะไรจริงๆนะ แล้วก็ไปหาข้อมูลมาแล้วเขารู้สึกว่าไม่รวมมาเป็น Heist ในเกมด้วยเพราะงั้นก็แปลกนิดนึง แต่ถ้าถามว่าดีไหมก็ดีนะ เล่นเสร็จได้ ห้าแสน บวกกับ สองแสนห้าหมื่น ก็รวมเป็น เจ็ดแสน กว่า ถือว่าโคตรดีเลย แต่อย่างที่บอกว่ามันไม่รวมเข้ากับไอกิจกรรม ยี่สิบ ล้านล้านนั่นนะก็น่าเสียดายนิดๆ แต่ไงมาดูรถฟรีมีเงื่อนไขในสัปดาห์นี้ก็จะเป็นรถ Falca Nebula Turbo วิธีการปลดล็อกก็ไปแข่งให้ชนะใน เอสคามีสองวันติดกัน ส่วนรถลองขับในโชว์รูมพี่เหม่งสีเมียนสัปดาห์นี้ก็โอเคอยู่นะ ไม่แย่ ที่ผมเห็นว่าน่าสนใจก็น่าจะเป็น Overflod Emolgon มั้งรถมันดูล้ำๆดี ส่วนรถ สอง คันใน Luxury Autos ก็เออไม่ใช่แนวผมเท่าไหร่ แล้วก็รถ สาม คันใน เอส Car Meet นี่ก็แจ่มใช้ได้อยู่เหมือนกันตามที่เราเห็นอันนี้เลย มาดูสิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งในสัปดาห์นี้นะคือโบนัสเงินสำหรับโบนัสเงินก็จะมีโบนัสเงินคูณ สอง ที่โคตรแจ่มเลยสัปดาห์นี้นะคือเป็น Heist Original หรือ Heist Lester หรือ Heist แรกสุดในเกมก็มีหลายชื่อนะ แต่ว่าเป็น Heist อันแรกสุดในเกมที่แบบน่าจะเป็นอะไรที่ popular ที่สุดแล้วมาก่อนนะ เพราะว่าเป็นวิธีหาเงินที่โคตรดีเลย แต่ณตอนนี้นี่ก็ผมว่าเฉยๆนะ ถ้าจะเล่น Heist ไอ้เลสเตอร์เนี่ยผมว่าเล่นเอาเนื้อเรื่องแล้วก็เล่นเอาฮากับเพื่อนประมาณนี้ก็พอแล้ว เพราะว่ามันต้องบังคับอย่างน้อยมี สอง คนถึง สี่ คนอะแล้วถ้าจะเน้นหาเงินผมว่าคงแนะนำแค่ให้เล่น Heist แรกสุด เพราะว่ามันใช้ สอง คนจบไวแล้วก็มันได้เงินโอเคและถ้าเล่นวนดีในเฉพาะสัปดาห์ที่มันมีโบนัสเงินคูณสองแบบเนี้ยโคตรดีเลย แล้วก็ Heist Pacific Standard ก็จะเป็น Heist ที่ ห้า เนาะของไอ้ Heist Lester ก็ได้เงินดีสุดแล้ว อาจจะลองไปลากเพื่อนมาหรือว่ามาดูโบนัสเงินอื่นๆในสัปดาห์นี้นะสำหรับคนที่เล่นโซโล่ก็มีโบนัสที่น่าสนใจอยู่เหมือนกันนั่นก็คือ Auto Shop Robbery Contracts อันนี้ก็จะเป็นภารกิจกระดานขาวในไอ้ธุรกิจ Auto Shop หรือว่าร้านอู่รถนะ อันนี้สามารถเล่นโซโล่ได้แล้วก็เป็นวิธีหาเงินที่ผมค่อนข้างแนะนำสำหรับคนที่ เล่นในสัปดาห์นี้เพราะว่าอย่างหนึ่งโบนัสเงินคูณสอง อาร์ พี คูณสองด้วยแล้วก็ถามว่ามันเล่นง่ายไหมมันกลางๆแล้วกันเล่นตอนแรกอะทุกภารกิจในเกมนี้แม่งเล่นยากหมดแหละแต่พอแบบชินแล้วรู้วิธีการผ่านอะไรเงี้ยก็เล่นแป๊บเดียวก็ผ่านแล้วแหละแล้วถ้าโชคดีก็จะได้รับภารกิจไอ้ที่ได้รับเงิน หกแสน ในสัปดาห์นี้นะเพราะว่าปกติมันได้เงิน สามแสน ใช่ไหมสัปดาห์นี้คูณสองก็โอ้โหครึ่งล้านกว่าเลยสมมติคูณสองอื่นๆที่ผมว่าเฉยๆก็จะมี Hot Ring Races แล้วก็มีโหมด Running Back Remix อีกอย่างหนึ่งที่โคตรดีในสัปดาห์นี้เลยนะนั่นก็คือของลดราคาซึ่งไม่รู้ว่า Rockstar ไปใจดีมาจากไหนนะเขาให้โบนัสของลดราคา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างแรกเลยก็คือ High End Apartment จะเป็นห้อง Apartment หรือไม่ก็เป็นบ้านจริงๆอ่ะที่เราสามารถซื้อได้แล้วก็ถ้ามันมีคำว่า High End เนี่ยก็คือเราสามารถหาห้องที่ไปทำ High Lester ได้ก็ถือว่ามีประโยชน์ดีมากแล้วก็ถ้าใครอยากจะลองเปลี่ยนหรือว่าย้ายสถานที่หรือลองหาบ้านหลังใหม่อะไรเงี้ยซึ่งบางหลังเนี่ยมันก็จะมี interior การตกแต่งภายในที่ไม่เหมือนกันด้วยเพราะงั้นก็ไปจัดการได้เขาให้ส่วนลดมาเพื่อต้อนรับกิจกรรมไอ้ Heist ยี่สิบ ล้านล้านนี้นี่เองอ่ะส่วนของลดราคา สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็แจมไม่แพ้กันเหมือนกันนะก็จะเป็นธุรกิจ auto shop ซึ่งก็จะลดพวกของแต่งแล้วก็พวกค่า modify อะไรทั้งหลายเนี่ยเพราะงั้นสัปดาห์นี้โอ้ใช้เงินกันจุกกันเลยทีเดียวแล้วก็จะมีพวกยานพาหนะเป็นพวกรถต่างๆตามที่เราเห็นอันนี้ก็มีแจมๆเยอะอยู่เหมือนกันซึ่งถ้าจะให้คะแนนสัปดาห์นี้บอกตรงนะโหน่าจะไม่ต่ำกว่าแปดเต็มสิบเพราะว่าโบนัสเงินโคตรดีของลดราคาก็โคตรดีของฟรีก็ไม่แย่เลยสักนิดหนึ่งถือว่าเป็นสัปดาห์ที่ Rockstar มาแปลกอีกแล้วแต่ถ้าถามว่าเราจะช่วยกันทำไอ้กิจกรรม Heist ยี่สิบ ล้านล้านนี้ให้เสร็จยังไงถ้าสำหรับคนที่เล่นโซโล่เนี่ยผมก็ยังเป็นคำตอบเดิมนั่นคือ Heist Cayo อยู่เหมือนเดิมนะเพราะว่าไอ้ Heist Lester เนี่ยมันเล่นคนเดียวไม่ได้อยู่แล้วแต่ยังไงสัปดาห์หน้าเนี่ยก็เดาว่าน่าจะเป็น Heist สุดท้ายนั่นก็คือ Heist Casino มันเป็น Heist จริงๆสุดท้ายที่เหลืออยู่ในเกมที่เขายังไม่ได้ทำโบนัสเงินอะไรอย่างเงี้ยเนาะผมก็อาจจะหวังว่าเหมือนกิจกรรม ยู เอฟ โอ แบบกิจกรรมสัปดาห์สุดท้ายก็จัดทุกโบนัสทุก Heist ที่มีอยู่อะไรอย่างงี้เพราะจากประสบการณ์ที่เล่นเกมนี้มานะเวลามีกิจกรรม Community Challenge อะไรเงี้ยแล้วถ้าเกิดว่ามันไม่ถึงเป้าหมายจริงๆอย่างเช่นสัปดาห์สุดท้ายยังขาดอีกสักหนึ่งล้านล้านอะไรเงี้ยเขาก็มักจะมีโบนัสเงินที่โคตรเวอร์เลยเราก็ต้องรอดูนะว่ามันจะมีโบนัสเงินอะไรมาถ้าเกิดว่าเป้าหมายที่วางไว้มันยังไม่ถึงอะไรเงี้ยก็อาจจะมีข่าวดีเร็วนี้ส่วน deadline ของกิจกรรมยี่สิบล้านล้านที่เขาให้มาก็คือวันที่สี่ธันวาคมใช่ไหมวันนั้นเนี่ยอาจจะมี DLC ใหม่เข้ามาเลยเพราะว่าเป็นวันสุดท้ายของกิจกรรม Heist นี้หรือไม่ก็นะ DLC ใหม่อาจจะเข้ามาวันที่สิบเอ็ดธันวาคมอะไรอย่างนี้ซะมากกว่าเพราะว่าเขามักจะเว้นไว้สักอย่างน้อยสัปดาห์หนึ่งเพื่อที่จะได้เปิดเผยข้อมูลให้คนทำใจหรือไม่ก็เก็บตังค์รอเอาไว้แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนนะทั้งคนที่เข้ามาดูเฉยๆคนที่กดไลค์คลิปนี้คนที่คอมเมนต์หรือว่าคนที่สมัครสมาชิกถ้าเกิดว่าสมัครสมาชิกก็จะมีคลิปพิเศษสำหรับคนที่สมัครเนี่ยก็ดูได้แล้วไปเจอกันคลิปหน้าตอนนี้ขอตัวไปก่อน See ya.